ตลาดหุ้นอาจพังทลาย 50% ในปี 2023 นะครับ ฟองสบู่ช่วงสุดท้าย นี่เป็นคำพูดของคุณ Jeremy Grantham นะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง Nay Wattanai นะครับ ที่เป็น Macroeconomics ในช่อง YouTube นะครับ ปกติเราก็จะเจอกันใน TikTok เกี่ยวกับข่าว Geopolitics บ้างนะครับ ถ้าใครเป็นแฟน Geopolitics ก็ไปเจอกันในนี้ได้นะครับ ส่วนบางทีจะมี Cryptocurrency บ้างก็อาจจะมาเล่าให้ฟังในช่องนี้นะครับ ในส่วนของ Macroeconomics นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 212.2 นะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่องว่าตลาดหุ้นอาจจะพังทลายลง 50% ในปี 2023 นี้ หรือต้นปี 2024 ก็อาจจะมีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นคำพูดของคุณ Jeremy Grantham นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 212 นะ จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงมองแบบนั้นนะครับ คุณ Jeremy Grantham เนี่ยเขาบอกก่อนเป็นนักลงทุนระดับตำนานในมีชื่อเสียงในวงการแวดวงของ Wall Street นักลงทุนพอสมควรครับ เขาออกมาให้ research ตัวหนึ่งเขาบอกว่า เตือนแล้วนะ 17% ของ S&P 500 ในปีนี้มีโอกาสที่ร่วงถึง 17% นะครับ และอาจจะไปมากสุดอย่างเลวร้ายคือ 50% นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของเขานะครับ เขาออกมาเตือนในเรื่องนี้นะ ตอนแรกผมว่าจะมาคุยกันเรื่องของจีนสหรัฐที่ไปปะทะคารมกันที่ แซมเบียนะครับ ในโซนแอฟริกานะครับ เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะครับ อันนี้ก็เป็นคึกคืนอยู่เหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกข่าวนี้อาจจะ มีมุมมองที่บางคนอยากได้ละกันว่าตลาดหุ้นปี 2023 เนี่ยเอาไงดีครับ บางคนก็มอง bullish กระทิงไปเลย หรือบางคนก็มองยังกล้าๆกลัวๆอยู่ ตัวนี้เป็น research ที่น่าสนใจค่อนข้างให้เป้าชัดเจนว่าลงเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าแม้ว่ามีการปรับตัวขึ้นเล็กๆน้อยๆในช่วงต้นปีของ S&P 500 นะครับ แต่เขาบอกว่าฟองสบู่แต่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันยังไม่จบนะ มันยังมีภาคต่ออีกนะครับ เขาบอกว่ามันจะเกิดหลังจากนี้แหละนะครับ ภายใต้การคาดการณ์ของ S&P 500 ที่ตอนนี้แบบจะลดลงไป 17% เขาบอกว่าจะอยู่ประมาณ 3,200 นะครับ ตาม research ที่เขาให้มานะ แล้วก็สำหรับปี 2566 เนี่ยอาจจะลงไปถึงประมาณ 20% หรือ 17% แถวๆนี้เลยก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ 3,200 ก็จะอยู่ประมาณโซนนี้นะครับ เท่ากับปี 2021 2020 โซนนี้เลยนะ ตอนนี้ที่ดีดขึ้นมาประมาณ 5% เนี่ยยังถือว่า หลอกกันนะครับ คุณแกรนแทมอ่ะเขาเขียนว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะ ตลาดหุ้นแบบว่าเกิดภาวะถดถอยอย่างรุนแรงอ่ะ ตลาดอาจจะทรุดตัวลงไป 50% นะครับ S&P 500 จะไปอยู่แถวๆ 2,000 จุดนะครับ ก็เลยเป็นที่น่าสนใจว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดจริงเนี่ย มันอาจจะไปอยู่ตรงนั้นนะ แล้วเขาก็ไม่ได้มองเป็นบวกด้วยในปีนี้นะครับ เขาก็มองเป็นขาลงนะ แต่ทีนี้ S&P 500 บอกว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเปิดมาได้สวยมากเลยนะ ขึ้นมา 5% ตอนประมาณสัก ปิดต้นปีประมาณเท่าไหร่ 3,800 ตอนนี้ดีขึ้นมา 4,000 ใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาให้ระมัดระวังเรื่องการมองโลกในแง่ดีนะ เพราะมีกระแสปลดพนักงานอย่าง Microsoft แล้วก็ Amazon อยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ก็พอชื่นใจอยู่ที่ Big Tech ต่างๆ พอจะรับมือกันนะครับ คุณคริสเนี่ยหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ของ Wells Fargo Bank เนี่ยเขาก็ยังออกบอกเหมือนกันว่า S&P 500 เนี่ยอาจจะลงไปที่ 4,400 นะครับแล้วก็อาจจะดีดขึ้นมาที่ 4,200 ก็เป็นไปได้นะตอนนี้อยู่ประมาณ 4,000 นะครับเขาอาจจะบอกว่าต้องย่อลงไปก่อนนะอันนี้เป็นมุมมองของทาง Wells Fargo นะครับ เขาบอกว่าตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจถดถอยในอนาคตอะ ตัวอัตราผลตอบแทน 10 ปีกับถึงขีด3เดือน US Treasury ของเขาเนี่ยยังบอกว่าส่งสัญญาณถึงภาวะถดถอยอีกนะว่า 2023 เนี่ยมันอาจจะดีดลงมาถึงตรงประมาณตรงนี้นะครับที่เขาคาดการไว้นะก็มีแนวโน้มเหมือนกันค่อนข้างมีตัวสัญญาณเตือนอยู่เล็กๆแล้วนะครับว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะมี recession นะ ทางคุณเกรแทมเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยอยากให้ไปลงความสนใจเฉพาะในช่วงปี 1929 1972 2000 2006 ฟองสบู่ที่อยู่อาศัยหน่อยเพราะว่าตอนนั้นน่ะ เศรษฐการตกต่ำของตลาดอ่ะใช้เขาบอกว่าคาดการณ์เลยนะหลังจากตอนนั้นน่ะมันต้องใช้เวลาประมาณ 11 15 19 เดือนนะถ้าเกิดอย่างมากอ่ะเพื่อให้เศรษฐกิจมันดาวลงไปจริงๆนะคือตอนนี้มันเป็นแค่ สัญญาณแต่ว่ามันต้องรอประมาณอีก 11 ถึงปีนึงอย่างเงี้ยเพื่อว่าเห็นผลชัดเจนออกมานะครับเขาให้สัญญาณ ของการเริ่มของตัวเศรษฐกิจพวกนี้เขาบอกว่าสัญญาณแรกก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยของ Federal Reserve หรือ Fed เนี่ย ซึ่งคาดว่าจะช่วยผลักดันตลาดให้สูงขึ้นแต่มันคือฟองสบู่ครั้งใหญ่ในช่วงนั้นเลยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เฟดอาจจะประกาศวันที่ประมาณปลายเดือนนี้ว่าอาจจะลดดอกเบี้ยไหมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสัญญาณลดมาเมื่อไหร่เขาบอกว่านี่คือสัญญาณตัวหนึ่งที่จะชี้ว่าใกล้แล้วนะฟองสบู่สหรัฐที่จะมาถึงนี้นะครับในปี 1929 2000 2007 นะครับเขาบอกว่า 1929 อ่ะลงไป 79% มาลงจริงๆปี 1932 2000 ลบ 41% ลงไป 2002 2007 ลบ 55% ในปี 2009 นะครับจาก 2007 ไปลงที่ 2009 นั่นคือจุด bottom ของหุ้นทุกตัวนะครับเขาบอกว่าตลาดหุ้นอ่ะมันจะมีเรื่องตลกอยู่เหมือนกันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันมีความซับซ้อนอยู่ในปี 1974 ที่ไม่ได้เกิดอะไรเลยนะครับ 1974 ค่อนข้างปกตินะทีเนี้ยก็เลย มี 3 ตัวนะที่เขาชี้โพงมาให้นะครับเขาบอกว่าทุกคนน่ะ เคยเจ็บมาแล้วแต่ว่ามันยังมีบางคนที่แบบมั่นใจไงว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเอ้ยเราจะฆ่าหมีได้นะเราเป็นสายพันธุ์ที่มองโลกในแง่ดีอย่างเหลือเชื่อนะครับหมีตายแน่นอนงวดนี้เราสู้ได้นะครับแต่ว่า จากที่การเจ็บปวดมาแล้วนะครับใน 2-3 ครั้งที่ผ่านมาก็ทำให้เห็นว่า คนเริ่มถอยหลังลงนะครับนักลงทุน Wall Street บางคนก็บอกว่า ก็มีการคาดการณ์แล้วว่ามันตอนแรกอะว่าจะถดถอยประมาณ 77% ในเดือนพฤศจิกายน แต่ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นสัก 68% นะครับ แต่ก็ยังมองลบอยู่นะ ยังไม่ถือกับขนาดว่ามองว่าจะดีก็กลัวในปี 2005 อยู่พอสมควรนะครับ ในช่วงโซนๆนั้นนะ คุณเกรแทมยังบอกว่าก็สบายใจดีนะ หลายบริษัทก็มีการคาดการณ์กันอย่างกว้างขวางแบบทุกคนก็ออกมาเตือนว่าเศรษฐกิจปี 2023 เนี่ยจะถดถอยนะ แล้วก็ทุกคนก็ปรับลดพนักงานกันให้ลืมให้ล่ำเหมือนกัน มีตัวของ KPMG อ่ะ 91% ของ CEO สหรัฐอ่ะ คาดว่าจะมีสภาวะถดถอยในอีก 12 เดือนข้างหน้านะครับบริษัทยักษ์ใหญ่หลายสิบแห่งก็ประกาศเลิกจ้างหยุดจ้างงานนะครับก็เลยค่อนข้างสบายใจนิดนึงนะครับอย่าง CEO ของ FedEx ที่เป็นตัวส่งอ่ะคุณ RJ Subramaniam อะไรสักอย่างถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับก็ปิดร้านค้าไปกว่า90แห่งสำนักงานกว่า9แห่งแล้วนะครับขนาด FedEx ก็ยังปิดอยู่เหมือนกันแล้วก็มีการเลิกจ้างงานบ้าง ก็สบายใจระดับหนึ่งที่ CEO ทุกคนตั้งรับนะครับอย่างคุณคริสนาเซตาของ CEO ของ Hilton นะก็ยังออกว่าปีนี้ไม่แน่นอนมากนะแต่ว่าเขาก็ยังรู้สึกว่าอนาคตของโรงแรมยักษ์ใหญ่แห่งนี้ยังโอเคอยู่นะครับยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะของฮิลตันนะครับลงเชนโรงแรมใหญ่ที่มาตั้งไทยบ้างถ้าเพื่อนๆเห็นกันอยู่นะ หรือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งก็เริ่มปลดพนักงานนะครับอย่าง มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กของ Meta ก็ปลดไปกว่าหมื่นกว่าคนนะครับก็ค่อนข้างสบายใจแต่เขายังมีตัววิจัยบอกว่าอีก3ปีข้างหน้า CEO ทุกคนยังมองบวกนะว่า มันอาจจะไม่ดีในช่วงนี้แต่ว่าคาดการณ์ว่าอีก3ปีพ้นไปเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะยังดีอยู่นะไม่ได้ถึงขนาดที่ซบเซายาวไปเป็น10ปีนะครับเขาบอกว่าอีก3ปียังโอเคคิดว่าน่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมา 2.5% นะครับจากที่มีรายได้ปกติอยู่นะก็คือยังมองว่า3ปียังค่อนข้างโอเคอยู่ในโซนหนึ่งนะครับคุณเจเรมี่ก็เลยเตือนว่า มันอาจจะลดลงไปอีก 17% ของ S&P 500 ในปีนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นวงกว้างจริงๆอ่ะมันจะไปถึง 50% นะสัญญาณที่ทุกคนต้องดูก็คือการ ขึ้นการลด อัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดนะครับอันนี้ผมผิดเองการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดเขานะครับก็ต้องจับตากันดูให้ดีๆว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวของคุณ Jeremy Grantham เนี่ยออกมาเตือนว่าตลาดหุ้นอาจจะพังลง 50% ในปี 2023 ฟองสบู่ช่วงสุดท้ายนะครับก็ เป็นข่าวสำหรับวันนี้นะสำหรับใครที่อยากได้เรื่องศึกปะทะคารมของแซมเบียผมแปะไว้ให้นิดหน่อยละกันสำหรับใครที่อาจจะต้องไปอ่านเองนิดนึงนะครับมีเรื่องการผิดเดี๋ยวผมจั่วหัวไว้ให้แค่แป๊บเดียวผิดนัดชำระหนี้ 42.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะเข้าไปแก้หนี้ให้แทนคุณเจเน็ตเยเลนเข้าไปทางแซมเบียแต่ว่าเกิดการปะทะคารมกับจีนจีนก็เลยสวนกลับมาว่าไปแก้หนี้ประเทศตัวเองก่อนนะครับจะเต็มเพดานหนี้อยู่แล้วนะสำหรับใครที่ตามเนื้อหามีเรื่องของเพดานหนี้ของสหรัฐที่ผมเล่าให้ฟังอยู่แล้วก็จีนปล่อยกู้ในประเทศโซนนี้เยอะรัสเซียก็เข้ามาเยอะในบริษัทแก๊สพอมอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะมี BRI ของจีนที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็จีนลงทุนสร้างถนนกว่าแสนกิโลเมตร แล้วก็ BRI ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับที่เข้ามาเต็มระนาบเลยแล้วก็รวมถึงรัสเซียแก๊สพอมที่เข้ามาจมในโซนนี้นะคุณเจเน็ตเยเลนกระทรวงการคลังก็เลย หงายท้องไปอยู่ระดับหนึ่งเพราะโดนเรื่องเด็บนะครับโอเคมีแค่นี้วันนี้ขอจบไปในเรื่องของคุณ Jeremy Grantham นะครับขอแทรกซ้อนตรงนั้นนิดหน่อยนะครับว่าตลาดหุ้นอาจจะพังทลายลงใน 50% ในปี 2023 ฟองสบู่ช่วงสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับสำหรับใครที่ลงทุนในปีนี้ก็ลองติดตามดูนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับผม Nay Wattanai ที่เราก็จะมาคุยกันเรื่อง macroeconomics ในช่อง YouTube นะครับสำหรับใครว่างๆก็แวะมานั่งคุยกันได้นะคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับคอมเมนต์มาคุยกันในช่อง YouTube นะแล้วก็ geopolitics ไปเติมกันในนี้ได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของ DeFi Cryptocurrency บ้างอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังในอีกช่องหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ